ครับสวัสดีครับ ผมแบงค์จาก ฟอร์ด นิเวล่ารามอินทรากมเจ็ดนะครับผม คลิปนี้นะฮะ ผมจะพามาชม Ford XLT นะครับ สี่ ประตู ขับ สอง เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับเอ่อแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดมาที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพามาดูจากฝั่งด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็ คันนี้ครับ เราใส่ชุดแต่งมาเป็น FORD นะครับ เป็น เป็นชุดแต่ง Y นะครับผมมาเอ่อมาเป็นชุดครอบ FORD แล้วก็ชุดครอบกันชนฝั่งด้านล่างด้วยนะครับผม และจะมาพร้อมกับคิ้วล้อทั้ง สี่ คิ้วล้อเลยครับ XLT เนี่ยครับผมจะ ไฟจะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ ไฟ Daytime Running Light นะครับ นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจน และจะได้ไฟตัดหมอก มาด้วยนะครับในตัว XLT ครับ โอเคครับ ผมพามาดูนะครับ พามาดูรอบคันนะครับ คันนี้ความสูงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แต่ว่า เราก็ ปรับเปลี่ยนล้อกับแม็กนะครับ ให้ดูหล่อมากขึ้นเท่มากขึ้นนะครับ คันนี้เนี่ยเราใส่ไซส์ยางมาที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม แล้วก็ใส่เป็นล้อแม็กโทนโทนสีดำปัดเงามานะครับผม ครับทำให้รถดูสวยมากขึ้นครับ ดูเต็มมากขึ้น ครับ แล้วก็ พามาดูครับ ถ้าเป็นตัว XLT เนี่ยครับผมจะได้โทนมาเป็นแบบ จะได้โทนมาเป็นแบบโครเมียมนะครับ เอ่อทั้งกระจังหน้าด้วย แล้วก็ครีบตรงด้านข้างด้วยนะครับ ช่องนี้ครับทำมาเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็สามารถระบายลมได้จริงด้วยนะครับนี่ครับ สามารถเอามือเราสอดได้เลยครับ คือลมอะครับ มันจะเข้ามาจากทางช่องนี้นะครับ แล้วก็ทะลุผ่านนี้ได้ ครับผม แล้วก็ ต่อมานะครับ เรามาดูที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกมองข้าง พับเข้าพับออกแบบไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มีระบบการชนจากด้านหลังนะครับ เวลาเรา จอดติดไฟแดงหรือว่าเราขับอยู่เนี่ยฮะ มีรถมอเตอร์ไซค์ครับมาชนอย่างเงี้ยฮะ หักปึ้งเลยฮะ เราสามารถดึงกลับมาได้นะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเป็นรถยนต์บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยครับ ถ้าชนปุ๊บเนี่ยฮะ คือมัน จะจะหักไปเลยฮะ มันจะหัก คือมันจะหักไปเลยครับ แต่ว่าของ Ford เนี่ยเราสามารถเข้าได้นะฮะ สามารถพับเข้าพับออกได้เพื่อป้องกันการพังของกระจกมองข้างนะครับ นะครับ แล้วก็ผมพามาดูฝั่งด้านหลังนะครับผม ก็ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นขอบกระบะนะครับผมที่ ที่ทาง Ford นะครับผมได้เจาะรูเอาไว้สำหรับใส่ roll bar มาให้จากทางโรงงานเลยนะครับซึ่งที่เราเนี่ย ไม่ต้องไปเจาะเองนะครับผมนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรา เราถอดเสร็จแล้วหรือว่าเราใส่ roll bar จนเบื่อแล้วครับเราอยากกลับมาใช้แบบเดิมเราแค่เอารูมาปิดนะฮะ ครับเอาฝา มาปิดแล้วขับเดิมๆเหมือนเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งด้านข้างครับ อันนี้เรามาฝั่งด้านหลังนะครับไฟ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยครับผมให้ไฟท้ายมาเป็นแบบฮาโลเจนนะครับหรือเรียกภาษาไทยว่าหลอดไส้นั่นเองนะครับผมอ่าฮะแล้วก็เดี๋ยวผมมา สาธิตนะครับการวิธีขึ้นจากทางด้านข้างรถนะครับว่าบันไดด้านข้างเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างที่ทาง Ford เขาให้มาสำหรับที่เป็น ว่าทาง Ford เขาให้มาเนี่ยครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างสำหรับบันไดด้านข้างนะครับเนี่ยครับ คือผมว่านะมันทำให้การขึ้นเนี่ยคือมันง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราเหยียบขึ้นขึ้นทางนี้เลยฮะ พื้นที่ของบันไดมันเหลือน้อยนะฮะ คือพื้นที่มันเหลือน้อยมากนะฮะนี่ฮะขึ้นจากทางด้านข้างเนี่ยพอทาง Ford ทำบันไดเพิ่มมาให้เนี่ยผมว่าการใช้งานเนี่ยมันดีขึ้นแล้วมันง่ายขึ้นเยอะครับเดี๋ยวผมสาธิตดูครับ นะครับ โอเค แล้วก็ตอนลงนะครับ เราก็ลงแบบนี้ได้เลยฮะ แต่ถ้าเกิดใครจะเข่าหักขาหักก็อันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยครับ <laughs> อันนี้ก็แนะนำอย่าทำตามนะครับพอดีผมทำเล่นเฉยๆฮะ โอเคครับผมแล้วก็ มาดูฝั่งด้านท้ายนะครับ เอ็กซ์ แอล ที จะให้กันชนท้ายสีเดียวกับตัวของรถมาเลยนะครับผมแล้วก็มี Ford มีตาโลโก้ Ford ขนาดใหญ่พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ส่วนช่องตรงนี้ครับจะเป็นช่องไฟส่องกับป้ายทะเบียนฮะ ไฟส่องป้ายทะเบียนตอนกลางคืนเนี่ยไฟมันชัดมากแล้วก็ทำให้รถนะมีความสวยมากขึ้นครับ โอเคครับเอาทางนี้บ้างครับ เอ่อส่วนครีบนี้ครับเป็นเป็นเสาอากาศ เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับจากทางโรงงานเลยนะครับผมซึ่งทาง Ford ทำมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับ จะพามาดูวิธีการเปิดประตูของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับอันนี้จะเป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะครับผม วิธีเราเปิดประตูออกมาเนี่ยครับให้เราเอากุญแจนะครับ เพียงใส่กระเป๋าแล้วเราเอามือสอดปุ๊บดึงออกมาเลยนะฮะรถจะมีเสียงแก๊กนิดนึงฮะ ดึงเลยนะฮะแล้วก็เราปิดนะครับวิธีเราจะล็อกเนี่ยฮะก็ให้เราเอานิ้วกดนะฮะกดสแกนปุ๊บรถจะมีเสียงแก๊กเลยฮะก็คือว่ารถเราล็อกแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากเช็คว่าประตูมันล็อกหรือยังเนี่ยฮะให้เรามาเช็คประตูที่ด้านหลังนะครับ เนี่ยฮะคือมันจะเปิด ให้ออกแล้วฮะแต่ถ้าเกิดเราเช็คประตูที่ด้านหน้าเนี่ยแล้วเรามือสอดอ่ะปุ๊บเนี่ย ประตูมันจะทำการปลดล็อกทันทีนะฮะฮะ ปิดแล้วเอามือสแกนปุ๊บรถล็อกแล้วฮะรถจะมีเสียงแก๊กนะเช็คก็เช็ค ฝั่งด้านหลังได้เลยฮะ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาชม ภายในกันบ้างนะครับผม ก็ Ford Next Gen โฉมใหม่เนี่ยครับ เอ่อจะให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้น จนตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็ Ford เนี่ยเราสามารถปรับพวงมาลัยได้นะครับดึงเข้า ถอยออกนะครับดึงขึ้นได้ครับฮะเนี่ยฮะดึงขึ้นได้ ดึงลงได้นะครับแล้วถ้าเกิดเราได้ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเนี่ยครับให้เรากดล็อกปึ๊กเลยนะไฟหน้าออโต้นะครับเปิดปิดออโต้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ คราวนี้เรามาดูที่ จอบ้างครับ และก็อันนี้ครับเป็นจอแสดงผลนะครับ แบบ แปด นิ้วนะครับผมแล้วก็จอกลางนะครับจะเป็นจอแสดงผลแบบ multi-touch สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยครับเขาให้มาเป็นรังผึ้งฮะ เป็นเป็นรูปทรงรังผึ้ง ผมว่าสวยงามมากครับ ทำให้รถมันดูสปอร์ตมากขึ้นครับแล้วก็แอร์เนี่ยสามารถ แยกอิสระฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะครับผมนะฮะเราก็เปิดปิดได้เลยนะฮะฮะเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามอิสระนะครับแล้วก็เรามาดูตรงนี้กันบ้างครับให้มาเป็นช่องชาร์จไฟแบบ Type A Type C ด้วยแล้วก็ให้มาเป็นแบบ Wireless Charger ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าเครื่องของลูกค้ารองรับแบบ Wireless Charger ด้วยหรือเปล่านะครับผม ครับแล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับผมแล้วก็ได้เบรกมือได้เบรกมือมาแบบ manual นะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยครับจะให้เบาะมาเป็นแบบเบาะผ้านะครับ ถามว่าเบาะผ้าของ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยครับมันดีกว่าเบาะผ้าธรรมดาทั่วไปยังไง คือเบาะผ้าเขาเย็บมาเป็นผ้าแบบเนื้อแน่นนะครับคือ น้ำเวลาจะซึมเนี่ยฮะ มันก็ซึมนะแต่ว่ามันจะทำให้ น้ำมันซึมได้ช้าลงฮะเพราะว่าผ้ามันเย็บมาแน่นมากนะครับ ข้อดีของเบาะผ้าครับคือมันจะทำให้คลายความร้อนได้เร็วและมันจะไม่อมความร้อนเหมือนพวกกระเบาะหนังนะครับผม ครับแล้วก็ผมพามาดู เบาะแถวตอนหลังบ้างนะครับก็แถวเบาะแถวตอนหลังเนี่ยครับจะให้แอร์ตอนหลัง จะให้แอร์ตอนหลังมาให้กับผู้โดยสารด้วยนะครับ นะครับเราสามารถเปิดได้เลยนะครับแล้วก็ให้ช่อง ช่องชาร์จไฟแบบ power outlet สิบสอง โวลต์นะครับ ครับไปที่จุดบุหรี่นะครับ ครับ ก็อันนี้ครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ๋อ ตรงนี้ครับเขาจะเก็บ แม่แรงแล้วก็พวกบล็อกไขล้อมาให้ด้วยนะครับถ้าเกิดในกรณีที่ลูกค้าขับไปแล้วแล้วรถเกิดยางแตกยางรั่วนะครับแล้วลูกค้าสามารถทำเองได้นะครับบางคนที่เพิ่งจะมาดูรถฟอร์ดนะครับพอบางคนขึ้นได้แต่ว่าเวลาลงหาที่เปิดประตูออกไม่เจอนะครับถ้าเป็นโฉมเก่าเนี่ยครับเขาจะใส่ไว้ตรงนี้แต่ว่ามันจะมีความยุ่งยากคือมันดึงตรงนี้ครับหนึ่งครั้งแล้วนะฮะแล้วจะต้องมาดึงเปิดประตูตรงนี้อีกนะครับคือทาง Ford เนี่ยก็เลย ทำให้มันมีความเปิดประตูที่แบบง่ายมากขึ้นครับฟอร์ดเลยย้ายตำแหน่งจากตรงนี้ครับมาอยู่อยู่ตรงนี้แทนนะครับเพื่อให้เวลาเราเปิดปิดประตูเนี่ยครับง่ายขึ้นนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับกดปุ๊บแล้วเราก็ดันออกมาเลยฮะ ครับอันนี้เป็นความสะดวกสบายที่ Ford พยายามใส่ใจนะครับให้กับลูกค้านะครับผมที่ลูกค้าหลายคน อยากจะมีความต้องการการใช้งานแบบที่ดีขึ้นนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับ ผม เซลแบงค์นะครับขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการออกรถยนต์ Ford นะครับหรือว่าอยากจองรุ่นไหนหรือว่าอยากสอบถามโปรโมชั่นและรายละเอียดการผ่อนดาวน์ต่างๆนะครับผมให้ติดต่อเข้ามากับที่เซลแบงค์ได้เลยนะครับเบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ หกนะครับหรือว่า ไลน์ ไอ ดี แบงค์แบงค์ศูนย์หกศูนย์แปดนะครับ ครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมเซลแบงค์จาก ฟอร์ด นิวเอร่า รามอินทรา กม เจ็ดนะครับสวัสดีครับ